เกิดข้อผิดพลาดเราเอาของมา ผิดกติกาหรือว่าซ้ำเนี่ยทำให้การแบนเนี่ยมาก เอ่อใช้จำนวนของมากกว่าการที่เราแบนเนี่ย ปรับแพ้ win นั้นทันทีเลยนะฮะ โอเคไหมครับ
เรื่องคนบาง
อย่างที่บอกครับ ping ping เราตั้งไว้ถ้าเกิน หกสิบ ตัวจะเด้งออกอัตโนมัติแล้วก็ เกมการแข่งขันจะดำเนินการต่อไม่มีการหยุดให้นะครับเนื่องจากเราไม่เราบอกแล้วนะว่าเรื่อง ping สำคัญมาก มีผลต่อการแข่งขันนะครับ ผู้หญิงห้ามใส่ส้นสูงนะครับ โอเคพร้อมไหมฮะทั้งคู่
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคเดี๋ยว
เลื่อนไม่เต็มค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมงาน เกมที่หนึ่งครับของคู่ที่สองครับทางด้านสตอมเจอกับแบ็คไวท์ครับผม
อุ้ยแล้วทั้งคู่เหมือนจะไม่มีแผนนะผมดูจากสไตล์การเล่นแล้วคือ
ฉีกมาที่โล่งนะ
โอ้เลือกที่เอาปืนเปิดนะครับเขาไม่เลือกที่เอาปืนขึ้นที่สูงเลยนะ
เขาเลือกที่จะเล่นที่โล่งมากมาก
เอาแล้วแบบปืนจะเปิดล้มไปหนึ่งครับและตีเข้าไปแล้วครับช็อตกลาง
โอ้เรียบร้อยครับการมิเชลคิวเนอร์แซมแบ็คไวท์ไปเนี่ยครับทางด้านสตอมได้ไปหนึ่งผู้เล่นแบ็คไวท์ชาลีคิวเนอร์สตอมซิกมิเชลตีใหญ่คิวเนอร์ลอลินไอรินคิวเนอร์เจซีไปเรียบร้อยฮะโอ้เหมือนเสียเปรียบมากๆฮะ โอ้สตอมเหมือนได้เปรียบหรือเปล่าแต่แบ็คไวท์แอนิเมชันกลับคืนมาได้ฮะ โอ้โอ้
รูปเกมตอนนี้ผมบอกต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือสตอมค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับดูจากภาพรวม
reset fight แล้วครับพี่
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่การ reset fight สุดๆฮะ
เอาละตอนหลังจากนี้สำคัญครับผมว่าหลังจากนี้สำคัญมากเพราะว่าพอถึงเวลาที่ตอนที่ต้อง reset fight กลับขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้ทีมเวิร์กอยู่ระดับหนึ่งครับ
เลือกพื้นที่เล่นกันได้โล่งมากนะพี่ใช้พื้นที่กันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
โอ้โหแล้วดูตัวปืนฉลาดนะดูอาจรครับดูที่อาจรนะตอนนี้
โอ้อาจรเนี่ยขึ้นไปทางด้านบนรถเค
นี่ครับตัวปืนเขาเล่นฉลาดครับตัวปืนเขาเล่นฟรีนะครับตอนนี้
เหมือนแบ็คไวท์ปืนจะได้เปรียบมากๆนะฮะตอนนี้เหมือนจะ refresh reset กลับมาง่ายมากขึ้นนะฮะ
ค่อนข้างจะพลิกเกมนะผมดูจากรูปรูปการตอนนี้แล้วคือจะพลิกเกมแล้วเพราะว่าตัวปืนสองคนเนี่ยยิงฟรีตลอดแล้วกลายเป็นว่าทางฝั่งแบ็คไวท์ปั๊มฟรีแล้วเมื่อไหร่ฝั่งที่สตอมต้องการจะเข้ามาตัดเนี่ยจะโดนปืนสกัดตลอด
ตอนนี้เหมือนนัวตรงกลางครับพยายามชุบครับทางด้านของสตอม
โอ้โหเรียบร้อยแอนิเมชันจากบิลลี่ครับ
โอ้บิลลี่นะฮะเก็บทางด้านวีวีไป
โอ้โหขาดลอยเลยอะผมแล้วรูปเกมขาดลอยเลย
กัสไปฮะแบ็คไวท์ตึงมากครับวันนี้ โอ้สุดยอดครับปืนหาพื้นที่เล่นได้ดีมาก
เรียบร้อยแล้วครับผมว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับ แบ็คไวท์ขึ้นนำฮะหนึ่งศูนย์
โอ้ระหว่างแบ็คไวท์กับสตอมนะฮะตอนนี้ทางด้านแบ็คไวท์นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมนะฮะ
โอเคนะครับและแน่นอนครับยังคงแผนเดิมครับพยายามจะเดินเปิด
พื้นที่เดิมฮะ เหมือนยิงล้มกันมาก่อนนะ
อุลเปิดล้มได้เยอะนะครับทางฝั่งสตอม แต่เหมือนทางฝั่งแบ็คไวท์นี่พยายามจะหามุมหลบนะฮะโอ้และเรียบร้อยครับปะทะกันแล้วนะตอนนี้เซนหลับพยายามตัดอยู่
แรกยังไม่ขึ้นนะ
แล้วโดนตัดอยู่จะได้ไหมแล้วโดนพยายามตีแล้วเรียบร้อยโดนคิกเข้าหัวไปหนึ่งทีครับ
สกายฮะคีทางด้านของแซมไปชาลีคีทางด้านของตีใหญ่ไป
โอ้โหแล้วคิดอีกหนึ่งตัวครับ
ตีทางด้านของโจ๊กตายแล้วกัดมิเชลตีหน้าของอาเขียงตายไปเรียบร้อย
ตอนนี้ต้องดูทางฝั่งปืนของสตอมนะครับ
เก็บทางหน้าของไวตามิวฮะสกายเก็บทางหน้าของชาบู
และเรียบร้อยครับอาจรเล่นเหมือนเดิมนะฮะคุณต้องเฟิร์สฮะดูฮะดูดูดูทางที่สตอมเล่นฮะตอนนี้โดนโดนแก้แล้วฮะ
ตอนนี้หมายวัดกันเรียบร้อยครับกัดมิเชลเก็บทางหน้าของจูดี้ไปครับผม
เอาเลยครับเกมตอนนี้เนี่ยต้องรอดู
หมีฮะเก็บทางด้านของชาลีไปเหมือนสตอมจะได้เปรียบมากๆครับตอน
แล้วพยายามจะขึ้นมาตัดเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปดูอาจารย์และดูอาจารย์เล่นครับเขาฉลาดจริงๆฮะดูการเล่นเขาฮะ
ลงมาเล่นข้างล่างเรียบร้อยครับบิลลี่ออแกนเก็บทางด้านของสกายไปสตอมตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห เล่นฉลาดจริงๆครับดูอาจารย์
โอ้เหมือนแบ็คไวท์จะ reset กลับมาได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวเรารอดูกัน
ช่วงกลางเกมเนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยพอตอนนี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นการมันเป็นการใช้ทีมเวิร์กเล่นกันแล้วครับ
ใช่ฮะ
ปากฉลามเขาโดนอ่านี่ปากฉลามแก้เกมฮะ
โอ้ปากฉลามไป ฮะเรียบร้อยฮะตีใหญ่เก็บทางด้านรอลีนไปครับผม โอ้แบ็คไวท์ไม่สามารถชุบได้นะฮะคนหนึ่งเนี่ยฮะแต่แบ็คไวท์ชุบขึ้นมาแล้วฮะจูดี้ขึ้นมาฮะ
โอ้โห reset fight ขึ้นมาแล้วครับ แล้วมันจะแก้อยู่ยังไงอาจรยังไง
โอ้ ไปนานมากฮะตอนนี้
อยู่ที่ปืนแล้วตอนนี้ปืนพยายามตัดอยู่ฮะ
ไปนานมากฮะตอนนี้
โอ้โหเรียบร้อยครับมนตรี
เรียบร้อยครับคนตีฮะเก็บทางของวานไปแบ็คไวท์เสียไปอีกหนึ่งคนเงี้ย แบ็คไวท์ฮะได้หรือเปล่าครับ
พยายามจะปั๊มอยู่นะช็อตนี้พยายามจะปั๊มอยู่นะฮะทางฝั่ง ปาป๋องครับปาป๋องพยายามปั๊มเพื่อนอยู่ฮะ นี่ถ้าไม่มีคนมาขัดนี่ถือว่าชุบฟรีเลยนะ
โอ้เรียบร้อยครับพี่เรียกแกงกับน้องไอรีนไปมีกับน้องบิลลี่ไปฮะ
โอ้โหเรียบร้อย reset fight กลับมาหมดแล้วครับตอนนี้แบ็คไวท์
โอ้แบ็คไวท์เหมือนจะชุบได้มากกว่าเยอะมากครับโดนขี้สวนไปฮะโอ้โหจูดี้ขี้สวนตีใหญ่ไปฮะปล่อยฉลามทางด้านของสตอมได้ตายไปแล้วนะเจซีเก็บทางชาลีไปฮะ
reset ขึ้นมาหมดเลยครับ เอาเลยแบ็คไวท์เหมือนฟันกันเองครับแบ็คไวท์ฟันกันเองฮะฟันกันเองไปหนึ่งทีฮะ
โอ้เหมือนแบ็คไวท์ฮะ แบ็คไวท์ reset ได้เยอะกว่านะพี่แบ๊ค
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอาแล้วฮะสนับตอนนี้เหมือนของใกล้จะหมดกันมากๆแล้วนะฮะ
เนี่ยฮะมันกลายเป็นว่าตอนนี้มันเหลือแต่สนับเพียงคนคนเดียวแล้วมันทำ damage ไม่พอครับ เนี่ยแล้วเรียบร้อยโดนตียับแล้วที่โดนตียับโดนฟันยับเรียบร้อยปลาป๋อง
โอ้เรียบร้อยฮะหมีเก็บทางด้านของอาเขียงไปฮะ โอ้เรียบร้อยฮะเหลือคนเดียวฮะทางด้านของซอม เอาละฮะโดนอาจารย์นะอาจารย์บอกว่ากระสุนหมดผมก็ต่อยได้สาวเอาสาวเอาสาวเอาบอกอาเขียงตีไป
โอ้ไม่รอดแล้วครับ ไม่รอดแล้วครับอย่างนี้ อืมยังสู้อยู่ยังเหนียว
ตีพี่ได้ตีไป
ยังเหนียวหมีบอกยังเหนียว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 หมีเหนียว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 บอกกูไม่ล้มกูไม่ล้มกูไม่ล้มเรียบร้อยกูไม่ล้ม
เอาละ เดี๋ยวจริงหมี โอ้ จริงหมีเนี่ย หมีตายฮะหมีไม่ไหวฮะโดนชาบูแบ็คไว้เก็บทางด้านของหมีไปฮะ
กูไม่ อุ้ยแล้วปลูกอย่างไวเลยครับทางฝั่งสตอมยังคงเล่นแผนเอ้ยแบ็คไวท์เล่นแผนเดิมนะ
เอาละฮะเริ่มแล้วฮะ เกมที่สามครับของคู่ที่สองครับแบ็คไวท์นำอยู่ สองศูนย์ นะครับนำทางด้านของสตอมนะฮะ
โอเคครับแล้วดูโอ้แล้วไม่เปลี่ยนแผนครับยังแผนเดิมนะ
ใครที่ยังไม่รู้นะครับแบ็คไวท์ใส่เสื้อทางด้านม้าสีขาวดำนะฮะสตอมใส่เสื้อสีเหลืองแสดนะครับ
เอาแล้วเหมือนทางแบ็คไวท์จะโดนล้มเยอะครับตอนนี้แล้วติดอยู่ในดงตรงนี้แล้วข้างในพยายามเปิด
เหมือนสตอมจะดันลึกกว่าเดิมฮะ
ตีอยู่พยายามจะตีอยู่และยังไงตีอยู่เรียบร้อยครับผมอาเคียงครับผมแบ็คไวท์เปิดไปก่อนหนึ่งศพครับ
ครับพี่
และเรียบร้อยแบ็คไวท์เปิดไปอีกหนึ่งศพครับผม
โอ้เรียบร้อยฮะ
เอาแล้วแบ็คไวท์ตีเพื่อนสลบไปด้วยครับหนึ่งคนเอาแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าทางแบ็คไวท์นำอยู่สองคนนะตอนนี้ได้เปรียบสุดๆแล้วพยายามสกัดครับผมทางโรลิน
เหมือนสตอมเหมือนสตอมจะดันลึกมากนะครับพี่
ใช่ครับเพราะเราเสียเปรียบแล้วดูปากฉลามดูตีใหญ่ครับจับตาดูตีใหญ่ครับ
โอ้พีคเลยฮะสตอม
โอ้โหพยายามสกัดแล้วโดนฟันอยู่จะโดนแอนิเมชันไหมแล้วเรียบร้อยหืมมีเกือบแล้วแล้วพยายามปั๊มแล้วแบ็คไวท์พยายาม reset fight ตอนนี้และเรียบร้อยครับผมหมี
หมีฮะเก็บทางของเบล
เปิดเปิดได้เปิดได้หนึ่งตัวครับ เอาพยายามปั๊มอย่างต่อเนื่องสตอมพยายามปั๊มครับแล้วเรียบร้อยหมีเปิดไปอีกหนึ่งตัวครับโรลีนฮะ
ตีใหญ่ฮะตีใหญ่ฮะ เหมือนสตอมจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับพี่
ได้เปรียบมากครับอย่างที่บอกตอนนี้คือบวกห้าตัวนะครับตอนนี้ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าห้าตัวครับบวกอยู่
เยอะมากครับเยอะมากครับพี่
และพยายามจะตีอยู่สกัดปืน
โอ้เหมือนอาจรฮะอาจรเหมือนเดิมฮะอาจรบอกเหมือนเดิมฮะ
โอ้โหเรียบร้อยครับเห็นไหมสังเกตที่อาจรฮะเรียบร้อยครับผมโดนแอนิเมชันจากบิลลี่ครับผม แบ็คไวท์แล้วตอนนี้ช็อตแก้เกมนะตอนนี้พอถึงต้องช็อตชุบแล้ว
โอ้ อาจรลงมาแล้วพี่
โอ้โหและแก้มาดีจริงๆครับดูแบ็คไวท์ดูแบ็คไวท์ตัวนี้บิลลี่ครับผมปากฉลามเล่นค่อนข้างโดดเด่นนะ
เอาแล้วฮะตอน สตอมทำการชุบแล้ว
เอาแล้วดูช็อตนี้ครับดูช็อตนี้พยายามจะแทงอยู่แทงอยู่แล้วแอนิเมชันไหมอือหือนี่
ดูฮะ เหมือนเหมือนแบ็คไวท์กลับมาได้อีกแล้วนะฮะพี่แบงค์
แก้เกมได้ดีครับเห็นไหมพอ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 ถึงช็อตที่ต้องชุบหรือ reset fight เขาแก้เกมไม่ดีจริงๆครับ
เหมือนกลับมาอีกแล้วฮะสำหรับแบ็คไวท์ฮะ
สังเกตที่ตัวปากฉลามของบิลลี่ครับดูครับคนชื่อบิลลี่ออร์แกนครับสังเกตดีๆฮะ นี่ฮะดูพอชุบครับ
นั่นแบ็คไวท์ใช่ไหม
นี่ดีฮะดูดินนี่พอชุบอยู่ดูฮะดูฮะแอนิเมชันแน่นอนโอ้โหแล้วยังสไลด์หลบไปได้ครับตอนนี้ โอ้โหแต่เสียเปรียบจริงครับกลายว่าเหลือสามคนแล้วครับจากจากทางฝั่งสตอม
โอ้กลายเป็นสตอมเสียเปรียบอีกแล้วนะพี่แบงค์
ใช่ครับเหลือแค่สามคนแล้วครับตอนนี้แล้วเหมือนจะไม่รอดแล้วครับและยังไงครับเรียบร้อยครับผมหล่นไปอีกหนึ่งคนตอนนี้เหลือสองคนแล้วครับจากทางฝั่งสตอม
เกมนี้น่าจะ ไม่ยากนะ
เหลือเพียงแค่หมีกับมนตรีแล้วหมีล้มไปแล้วครับเหลือเพียงแค่มนตรีคนเดียวมนตรียังเหนียวมนตรีแบบกูไม่ยอมเรียบร้อยครับผมมนตรีไปเกิดครับผมหมดแล้วครับผม
ไม่ยากนะ ตีไปเกิน
สามศูนย์แบ็คไวท์นำ
ร้อย แบ็คไวท์ตึงจริงๆนะพี่แบงค์
ครับ
ที่สองวันนี้นะฮะระหว่างสตอมนะฮะใส่เสื้อสีเหลืองอ่อนและแบ็คไวท์ใส่เสื้อสีขาวดำนะฮะเริ่มแล้วฮะ
เดี๋ยวเป็นน้องเฟิร์สอ่าน kill feed เลยครับเดี๋ยวผมพากย์สถานการณ์การตีกันให้
ได้ครับพี่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าสตอมเนี่ย
ครับผม
จะตีใครแตกได้หรือเปล่านะพี่
อุ้ยแล้วสตอมดูปืนครับดูปืนเขาเล่นครับปืนเขาวิ่งมาถึงข้างหน้านะฮะ
เอาแล้วฮะ เอาแล้วครับ
เราจะเปิดแล้วเรียบร้อยกลายเป็นพลาดเองครับผมปืนเข้ามาเปิดแต่พลาดครับแบบนี้
บวกฮะตอนนี้
อุ้ยแล้วพยายามจะตีอยู่ครับกัดกับแบ็คพยายามแลกกันอยู่ใครจะแลกกันก่อนแล้วจะคีไหมอ่ะแล้วเหมือนปืนจะโดนสับอยู่ปืนพยายามปีนหนีครับผมทางฝั่งอาชา
ใส่เละฮะ เรียบร้อยครับมนตรีเก็บทางหน้าของไอรีนไปสตอม
แล้วอาจอพยายามวิ่งมาตัดครับผมอู้แต่ยังไม่ได้ครับผม
เสียไปหนึ่งคนฮะ
เหลือทางฝั่งดินนี่ครับผม
เรียบร้อยฮะกัดเก็บทางหน้าของจูดี้ไปโดยการคีนะฮะ
อู้แต่เขาเลือกที่จะเอาปืนมาปั๊มเพื่อนครับไม่เอาปืนสกัดต่อครับทางฝั่งสตอม
ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งครับพี่แบงค์โอเคครับแบ็คไว้นำฮะลอลีนเก็บทางหน้าของสกาย
เฮ้ยทางฝั่งสตอมคือเล่นแปลกมากนะเพราะเอาปืนมาปั๊มเพื่อนครับไม่ยิงกันต่อด้วยครับ
ครับผม ปลาป๋องนะเก็บทางหน้าของโจ๊กไอศครีมชาลีเก็บทางหน้าของกัดหมีเก็บทางหน้าของฟาง
โอ้ตัดสินใจแปลกมากครับผมกลายเป็นทางฝั่งเบลนิโคลัสยิงฟรีเรียบร้อยแล้วปืนล้มหมดเลยครับ
เริ่มปลาป๋องเก็บทางหน้าของชาลีออแกนนะฮะเก็บคนสุดท้ายไปครับผมในคิวนี้นะ
เป็นการตัดสินใจที่แปลกมากครับผมจากทางฝั่งสตอมครับ
โอ้โหรัวมากครับ อาเก็บทางหน้าของนิวฮะ
เรียบร้อยแล้วครับปืนสองคนกลับมาฟรีเหมือนเดิมแล้วครับจากทางฝั่งแบ็คไวท์ครับ
โอ้เฉียด
เรียบร้อยครับผมที่ล้มยาวและกลายฝั่งสตอมครับได้เปรียบสุดๆ
ตีใหญ่ฮะเก็บทางหน้าของชาบูไว้ครับเหมือนสตอมจะเอาจริงแล้วหรือเปล่าครับนะตอนนี้
เอาแล้วแต่ปืนยังฟรีอยู่ปืนยังฟรีอยู่
ตีใหญ่โดนยิงฮะ
ต้องแก้ให้ได้ครับเรื่องปืนสองคนนี้ครับยังฟรีอยู่เลยครับ ดูว่าสังเกตทางฝั่งวีวีครับดูเหมือนจะได้เล่นนะแต่ดูโดนปืนสกัดอีกแล้วครับอาจจะยังไม่โดนครับทางฝั่งเบลยังยิงพลาดอยู่แล้วพลาดไปอีกแล้วครับ
อ๋อแซมเก็บทางด้านของเดนนี่ดินเหนียวไป
พลาดสามนัดติดเลยครับจากทางฝั่งเบลและกระสุนหมดแล้วครับผมตอนนี้นะถึงเวลาช็อตของจริงแล้วฮะ
เอาแล้วฮะแซมเก็บทางด้านของสกายไปสตอมล้มอีกหนึ่งฮะ
เอาแล้วครับตอนนี้แก้ไฟกลับมาทั้งคู่ และดูตรงนี้ครับผมทางฝั่งชาบูอารินพยายามแลกอยู่
อ๋อชาบูเก็บทางด้านเบลชาบูเก็บ double
อุลคิสองครับผมและคิดไปสามตัวจากทางฝั่งชาบู
kill ด้วยฮะ เก็บทางด้านของสตอมวีวีไปฮะชาบูเอามากนะพี่แบงค์
โอ้โหเปลี่ยนเกมจริงๆคนนี้
โอ้ โอตีใหญ่เก็บแล้ว
เอาแล้วแล้วอาจอนต้องลงมาชุบเองแล้วโดนเอเมชั่นแล้วโดนขี้ไปอีกจากชาบู
อาชา ชาบูเก็บแล้วของตีใหญ่ฮะชาลีเก็บแล้วของไวตามิวฮะ
ชาบูคิดห้าคนติดครับผมไฟนี้
โอ้
และบิลลี่แอนิเมชันเรียบร้อยครับผม
เอาเรียบร้อย ฮะบิลลี่ฮะเก็บทางของไอริสไป
เหลือเพียงคนเดียวอีกแล้วครับผมจากฝั่งซิกและเรียบร
โอ้บิลลี่เก็บทางของซิง้ครับบิลลี่
อย
triple kill เก็บทางของอาเขียงไปฮะ บิลลี่เก็บคนเดียวฮะเมื่อกี้ไฟ
โอ้โห พลิกเกมได้ช็อตนี้เพราะชาบูเลยนะ
โอชาบูเก็บไป
เขาคิดห้าคนครับเขาคิดห้าคนครับ
ห้าคนเลย
ต้องไม่พลาดแล้วจากจากฝั่งสตอมส่วนทางฝั่งแบ็คไวท์แค่ต้องปิดอันนี้ให้ได้เพื่อกด
ร้อยแล้วฮะ
ห้าศูนย์ และเข้าสู่รอบต่อไปครับ
สตอมไม่มีโอกาสแล้วครับไม่มีโอกาสให้แก้ตัวเรียบร้อยแล้วฮะ อย่างที่บอกฮะสตอมพี่แบงค์ต้นเกมดีมากครับแรงต้นนี้จัดมากเหมือนรถ
ครับ
วีเทค ที่รอบต้นจัดๆเลยพี่
ครับผมเครื่องแรงเครื่องแรง
โอ้โหแต่ช่วงกลางเกมนี่โอ้โห
แน่นอนครับว่ารถแรงแกก็ต้องหกเป็นธรรมดาครับผม
นิดนึงฮะ
ครับผมรถแรงแกก็หกนี้แหละครับเป็นเป็นเรื่องปกติครับ
เหมือนแบ็คไวท์นี่แบบว่าสายเทอร์โบนะ
ครับผมแรง
มาช้าแต่มาชัวร์
อ่า
โอ้เปลี่ยน
คือค่อยๆไป
ครับ แบ็คไวท์ฮะเหลือแบ็คไวท์ฮะ
อาแรปอยู่ไหมครับ
แบ็คแบ็คไวท์พร้อมครับ
ตอนแรกผมคิดว่าจะ win ต่อ win นะ
โอเคขออนุญาตปิดเบรกก่อนนะครับขออนุญาตปิดเบรกสักครู่นะครับขออนุญาตปิดเบรกนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับในเกม match point ทางด้านของแบ็คไวท์ฮะนำทางด้านของสตอมไปที่เรียบร้อยเป็นสี่ต่อศูนย์เกมสตอมไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้วครับแบ็คไวท์
ไม่เปิดแล้วครับสตอมสังเกตไหมครับไม่เปิดแล้วฮะ
แบ็คไวท์ครับแบ็คไวท์ครับตอนนี้แบ็คไวท์น่าจะเป็น
อ๋อเขาพยายามเอาปืนเปิดก่อนครับนี่นี่นี่เขาเขาเปลี่ยนปืนคนเล่นหรือเปล่าเนี่ยอาชามาเล่นแทนแล้วออกคนเดิมคนเดิมคนเดิมแต่อาชาไม่เปิดแล้วครับเลือกที่จะไม่เปิดแล้วตอนนี้
ไปให้เปลี่ยนนะฮะพี่ อย่างที่บอกครับจับตาดูสตอมดีๆว่าเขาจะแก้แผนมายังไงนะครับ
เอาแล้วสตอมไม่สนแล้วครับไม่รอแล้วครับจะพยายามจะเข้าเลยฮะทำเกมอยู่แล้วยิงล้มแล้วเปล่าแล้วพยายามล้มหนึ่งแล้วล้มสองแล้วปืนปืนล้มไปอีกหนึ่งคนอ่ะแล้วตอนนี้ฝั่งสตอมโคตรได้เปรียบครับผมตอนนี้โอ้จะซอมโอ้จะฝั่งทางฝั่งสตอมปืนล้มสองคนนะตอนนี้
สตอมเหมือนช้านิดนึงฮะ
ช้าครับเพราะว่าทางฝั่งเขาปืนล้มสองคนเลยครับ
เอาแล้วฮะแบ็คไวท์บอกว่าไม่จะ
และแบ็คไว้ไม่รอแล้วครับเปิดแล้ว
โอ้เปิดคีย์ไม่เรียบร้อยกันมิเชลคีย์ของแซมชาบูคีย์แล้ว
โอ้โหพยายามจะเชดอยู่
เชลอาเคียชี้คีย์แล้วน้องวีวีไป
โอ้แล้วบอลตีโดนสกัดครับ
ไม้ล้วนๆเนี่ยพี่สี่คิวแรกโอ้โห
ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีจากช่วงเริ่มครับ
โอ้บิลลี่แกนฮะเก็บแล้วอาชาไปสกายเก็บแล้วชาลีครับเก็บแล้วรอลีครับเก็บแล้วตีใหญ่ไปครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับชาบูคิหล่นหมดเลยครับ โอ้สังเกตครับสังเกตทางฝั่งนี้ฮะดินนี่ครับดินนี่พยายามยิงสกัดให้เพื่อนอยู่ฮะแต่มันไม่โดนครับมันไกลไปเหมือนมันจะไม่ถึงหรือเปล่าระยะไม่ถึงหรือเปล่าฮะ
โอ้คีฮะไวตามิลคีนะบิลลี่เอาแกนปากฉลามหนึ่งเดียวของแบ็คไวท์ล้มลงไปเลยฮะ
และเรียบร้อยมนตรีเราคิดหรือเปล่า
คิดว่า จะชุบจะชุบหรือเปล่าฮะ
โอ้แต่รูปเกมมันกลับมาเสียเปรียบอีกแล้วครับผมจากทางฝั่งซอมฮะ
จะชุบหรือเปล่าฮะ สตอมจะชุบหรือเปล่าฮะโอ้ปากฉลามทางด้านของแบ็คไวท์ได้เสียไปแล้วฮะเสียไปแล้วฮะปากฉลามแบ็คไวท์ได้ชุบหรือฮะตอนนี้
โอ้โหแล้วพยายามตัดจริงๆแล้วลูกปืนเขาตัดได้ได้ผลเยอะมากฮะ
โอ้เรียบร้อยครับพี่ครับมนตรีเก็บทางของจูดี้ไป มีฮะเก็บทางของชาลีไปครับผม
เฮ้ยแต่รูปเกมตอนนี้เหมือนพอๆพอๆกันอยู่นะตอนนี้พอๆกันอยู่ มนตรีพยายามจะตัดชาบูครับเพราะรู้ว่าขี้บ่อยขี้เก่งนะขี้เก่งนักเหรอมึงมึงขี้เก่งนักเหรอมึง
ลองสังเกตอาจารย์ฮะปีนขึ้นไปเล่นอีกแล้วฮะตีใหญ่พยายามไล่อยู่ฮะตอนนี้
ฟรีอีกแล้วครับกายฟรีแล้วกลับมาแล้วชาบูมึงตียิงมึงยิงกูเหรอมึงยิงเหรอตีหำตีหำมึงยิงกูเหรอเรียบร้อยครับผมชาเรียบร้อยครับดินนี่อ้าวดินนี่ไม่ตายครับผมแกล้งตายไป
โอ้ตีแอนิเมชันไปฮะ เจซีฮะเก็บแล้วของแซมแบ็คไว้ เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยยังได้อยู่ครับตอนนี้
เจซีเก็บทางตีใหญ่ไปครับ
ยังได้อยู่ ยังจะได้อยู่ตอนนี้แต่ทางฝั่งตอมค่อนข้างเสียเปรียบ
ปากฉลามตายฮะปากฉลามของสตอมตายครับปากฉลามของทางด้านแบ็คไวท์ขึ้นมาแล้วครับเก็บทางของมนตรีบิลลี่เก็บทางของดินเหนียวไปฮะ
เรียบร้อยครับไปเกิด กลับมาเหลือเพียงแค่สองคนครับโจ๊กไอศครีมไปเกิดเหมือนกันครับผม
หมีฮะเก็บทางชาบูเจซีเก็บทางของไวตามิลบิลลี่ยอมแพ้เก็บทางโจ๊กไอศครีมไปฮะ
เหลือหมีคนเดียวอีกแล้วครับผม กลับมาเหลือหมีคนเดียวอีกแล้วครับผมหมีพยายามจะฟันหมีบอกหมีไม่ไหวหมีไหวไหมหมีบอกไม่ไหวหมีบอกกูไม่ล้มกูไม่ล้มกูจะพาแกเข้าไปต่อกูจะพาแกไปต่อแต่ยังโดดอยู่จูอยู่หมีบอกกูไม่ล้มกูจะพาแกไปต่อกูจะพาแกไปต่อโดนจับอยู่เรียบร้อยหมีหัวทิ่ม
แข็ง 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 แข็งฮะโอ้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับ เจ ซี เก็บทางด้านของหมีไปนะครับ โอเคครับยินดีด้วยฮะกับทางด้านแบ็คไวท์ฮะชนะทางด้านสตอมไปห้าต่อศูนย์นะ
ห้าต่อศูนย์
และทางด้านของสตอมไม่ต้องเสียใจนะทำดีแล้วนะฮะ
โอ้โห
ทำดีแล้วจริงๆอาจจะพลาดเล็กๆน้อยๆนะฮะ
User disconnected from your channel.
ไม่ได้บอกเลยว่ากดขาด